ที่ดินชุดนี้ทั้งสวยถูกแล้วก็ทำเลดีจริงๆค่ะทุกท่านค่ะพิกัดคลอง12หนองเสือค่ะหน้าโครงการของเราติดถนนดำถนนลาดยางแบบนี้ค่ะนะคะแล้วก็ราคาถูกมากราคาอยู่ที่ 690,000 บาทต่อไร่เราขายยก4ไร่ค่ะทุกท่านค่ะหรือว่าท่านไหนจะแบ่งซื้อเพียง2ไร่ก็อยู่ที่ 750,000 บาทต่อไร่ค่ะนะคะเพียงแต่ว่าล็อกด้านหน้าที่ติดถนนดำนะตอนนี้เราขายหมดแล้วค่ะทุกท่านค่ะล็อกด้านหน้านี่มีเจ้าของหมดแล้วนะคะแต่ว่าล็อกด้านในล็อกที่6 7 8ยังมีว่างอยู่ค่ะท่านค่ะแล้วก็ล็อกด้านในก็ถือว่า พื้นที่ดีงามเหมือนกันค่ะท่านค่ะเราทำเสาไฟฟ้าเข้าไปถึงหน้าแปลงด้านในเลยค่ะเนี่ยค่ะ มีเสาไฟฟ้าถึงหน้าแปลงด้านในนะคะแล้วก็ ถนนหน้าแปลงก็กว้างแบบนี้ค่ะ ถนนหน้าแปลงกว้าง7 เมตรนะคะ สะดวกแบบนี้ค่ะเข้าออกสะดวกค่ะนะคะ ราคาถูกมาก 690,000 บาทต่อไร่เรายก4ไร่แล้วก็คือยังมีให้ท่านจับจองได้ที่อยู่ด้านในนะคะ ล็อกที่679ยังมีว่างท่านจะแบ่งซื้อ2ไร่ก็ได้ค่ะนะคะที่ดินถูกๆพิกัดคลอง12หนองเสือค่ะท่านค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะนัดหมายเข้าดูแปลงด่วนๆ 0621574449 คุ้มค่าจริงๆค่ะที่ดินชุดนี้